สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้ พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จที่พิสูจน์ด้วยน้ำขมิ้น มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปก่อนหน้านี้พ่อใหญ่มหาได้ทำการพิสูจน์แล้วก็เจาะพระสมเด็จ ออกอากาศให้เพื่อนเห็นจัดๆเลยนะครับเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่า พ่อใหญ่มหาทำมาหมดทุก วิธีการ ไม่ว่าครูบาอาจารย์ท่านใดจะบอกนำยังไงเจาะ วัดหาค่ามวลสารวัดหาอายุวัดหาความแห้งความชื้นวัดหาโมเลกุลควอนตัมอะตอมอิเล็กตรอนในเนื้อพระสมเด็จเนี่ยทำมาทุกรายการ นะครับ แล้วก็จบลงด้วยพิสูจน์ด้วยน้ำขมิ้นนะพ่อใหญ่มหานี่ทำมาหลายสิบปีแล้วนะครับ พ่อใหญ่มหาเคยเล่าไว้ในคลิปก่อนหน้านี้หลายครั้งด้วยกันนะพ่อใหญ่มหาเคยไปบ้านพิพิธภัณฑ์ของท่าน กำนันท่านหนึ่งนะครับแถวนครปฐมพุทธมณฑลสายสี่นะ เคยไปบ้านท่านก็ไปเยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์ของท่านนะท่านเป็นปูชนียบุคคลเลยทีเดียวเป็นคนที่พ่อใหญ่มหาสนทนาแล้วนี่ รู้สึกอบอุ่นนะ ท่านสุขุมคัมภีรภาพไม่คุยไม่โอ้อวดไม่ยกตนข่มท่านดูแล้วไม่ อหังการมมังการในการพูดคุยนะท่านถ้อยทีถ้อยอาศัยพูดคุยแนะนำให้ความรู้นะครับ ให้ความรู้ ซึ่ง การกระทำแบบเอาขมิ้นมาลงเนี่ยคือท่านบอกว่าคือมันจบนะครับ เซียนของคนโน้นเซียนของคนนี้แท้ของคนโน้นแท้ของคนนี้มันไม่มีข้อยุติท่านว่าอย่างนั้นนะ ไม่มีข้อยุติ ทีนี้ถ้าท่านรับได้ ตกลงกันได้พิสูจน์ด้วยน้ำขมิ้นเลย เหลืองจบแท้ก็จบนะ ก็อยู่ที่ว่าเจ้าของพระจะเอายังไงนะซึ่งท่านก็ทำมาตลอดนะท่านก็ยึดมั่นในสายนี้ถ้าใครอยากลองก็ลองสายนี้ไม่ ไม่เป็นไรนะ ส่วนพวกที่ออกมาว่าเหลืองด้วยน้ำขมิ้นยังไม่มีข้อพิสูจน์นู่นนี่นั่นนะหาข้อหักล้างมาว่าปูนเปลือกหอยสุกปูนเปลือกหอยดิบเมื่อปูนเปลือกหอยไปคลุกเคล้าด้วยกับมวลสารอย่างอื่นผลก็จะออกมาเป็นอย่างนั้นเอาก็ไม่เป็นไรนะท่านก็ลองทำดู นะครับถ้าออกมาเหลืองท่านก็เก็บออกมาไม่เหลืองท่านก็เก็บตามความเชื่อของท่านว่าเป็นยังไงซึ่งพ่อใหญ่มหาก็เก็บทั้งสองทางนะองค์ไหนที่เราคิดว่าสมบูรณ์แบบพร้อมที่สุดเจาะด้วยน้ำขมิ้นออกมาแดงก็มีนะ พ่อใหญ่มหาก็ไม่ได้จิตตกนะก็เจ็บก็สะสมเพราะเราเชื่อว่ากระบวนการที่เราคิดว่า น่าจะเหลืองกับออกมาแดงนี่ก็ไม่เป็นไรเราเรายอมรับได้เพราะกระบวนการความเชื่อแล้วก็วิธีการรูปแบบด้วยขั้นตอนการผลิตสมเด็จวัดระฆังในยุคนู้นองค์ประกอบหลายๆอย่างของมวลสารนี่ก็อาจจะทำให้แดงก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ความเก่าความเป็นธรรมชาติมวลสารแล้วก็พิมพ์ถูกต้อง ยอมรับได้ซึ่งพ่อใหญ่มหาก็มีก็เจอก็พบแบบนี้ก็สะสมนะไม่เห็นเป็นไรนี่ครับแต่ว่า สายที่เขา สายพุทธพาณิชย์นะนะสายที่เขาขายพระเขาก็จะเป็นเดือดเป็นแค้นเขาก็จะไม่ไม่ยอมรับแบบนี้นะ ส่วนพวกเราสายอนุรักษ์ อย่างพ่อใหญ่มหานี่ สายอนุรักษ์นี่ไม่มีผลนะ คือเก็บสะสมอย่างเดียวจะเหลืองจะแดงถ้าหากว่าเรามั่นใจก็เก็บสะสมนะอย่างองค์เนี้ยพ่อใหญ่มหาก็เจาะพิสูจน์มาหลายครั้งเนี่ยอันนี้จริงเรื่องเหลืองนี่คือปัดก็ออกนะแต่ว่า คือคือเจาะไปเยอะมีหลุมไปเยอะไปลึกนะขมิ้นก็ติดออกเนี่ยแต่ถ้าแดงนะ ถ้าแดงนะเพื่อนสมาชิกถ้าแดงเขาจะไม่แดง หลุดง่ายนะเขาจะแดงติดในเนื้อพระเลยนะ ถ้าแดงนะ แดงเลือดนกเลยนะติดในเนื้อพระแต่ถ้าเหลืองนะเหลืองเนี่ยเอาไม้มาสะกิดออกเอาแปรงมาสะกิดออกเขาก็หลุดออกนะอย่างเงี้ยคือเขาเขาไม่อยู่คงทน นะแต่ว่าพ่อใหญ่มหาก็ก็เห็นเรื่องเหลืองก็ติดไว้ก็ให้ดูเท่านั้นเองนะ องค์เนี้ยคือท่านท่านหลุดออกไปแล้วนะท่านตกตกแต่ว่าไม่แตกนะมีกรอบ แม้กระทั่งด้านล่างอย่างเงี้ยด้านล่างก็แตกนะอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็แตก ก็แตกออกนะเนี่ยเม็ดแดงเห็นไหมครับเนี่ยเม็ดแดง ให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆนะครับว่าเป็นยังไง อย่างองค์เนี้ย เห็นไหมครับนี่ น้ำขมิ้นติดอยู่แต่ถ้าเราเอา แปรงมาสะกิดออกก็ออกนะเพื่อนๆเนี่ยเอาแปรงมาสะกิดออกให้เพื่อนๆได้เห็นอย่างนี้เราเห็นน้ำเราเห็นผงขมิ้นติดอยู่ใช่ไหมครับอย่างเงี้ย เห็นผงขมิ้นติดอยู่ต่อไปพ่อใหญ่มหาก็จะสะกิดออกนะ อย่างนี้มาให้เพื่อนๆดูก็ไม่เห็นนะ เห็นนิดหน่อยนะครับนี่ สะกิดออกให้เพื่อนๆได้ดูนะ อย่างนี้นะครับ นี่ก็ออกไปบ้างแล้วเห็นไหมครับนี่ พ่อใหญ่มหาก็เอาของเนี่ย อย่างนี้นะให้เพื่อนๆได้เห็น เนี่ยอย่างนี้ก็หลุดออกไปเลยเห็นไหมครับนี่เอาแปรงมาถูก็หลุดออกไปนะครับ เห็นไหมครับ นี่เขาก็หลุดออกไป แต่ถ้าแดงก็แดงติดนะเนี่ยอย่างนี้เราเห็น เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดกรวดเม็ดเทาอยู่ในเนื้อพระเห็นไหมครับ ดูใกล้ๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆ เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำเห็นไหมครับนี่ เม็ดแดงเม็ดดำก็อยู่ในเนื้อพระเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับติดอยู่ในเนื้อพระเลย เม็ดแดงเม็ดดำ ติดอยู่ในเนื้อพระเลยนะครับ นี่คลาสสิกมากเพื่อนๆเห็นเม็ดนี้ไหมครับนี่ เม็ดนี้นะครับ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทาครบนะครับ เรา ศึกษาก็ต้อง ศึกษาให้รู้จริงอย่างนี้แหละครับ เนี่ย เรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับนี่ เนี่ยไปมาเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับเนี่ยเม็ดแดง เราดูพระพัก เห็นไหมครับนี่พระพัก ชัดเจนสวยงาม ชัดเจนสวยงามฉ่ำเลยนะครับนี่ เม็ดแต่ละเม็ดนะครับ นี่คือปูนเปลือกหอยนะที่อยู่ในเนื้อพระ เม็ดหยกนะเพื่อนๆนี่เรียกว่าเม็ดหยกนะครับ เนี่ยเม็ดหยก เพื่อนๆดูเป็นไงครับ ดูพระอุระ ดูเม็ดดำเม็ดแดง องค์ที่เจอน้ำขมิ้นแล้วเหลืองเนี่ย ส่วนมากก็ต้องเป็นพระแบบบ้านๆนะวรรณะผิวแบบบ้านๆนะ เนี่ยเพื่อนๆดูดูเม็ดก้อนมวลสารก้อนนี้นะ คือไม่อลังการ สวยงามเด่น ขั้นเทพชั้นครูอย่างที่เขาว่าแหละครับพระบ้านๆเนี่ย เห็นไหมครับเราเห็น คล้ายกับ คล้ายกับเม็ดหยกนะครับ เพื่อนๆดูนะครับดูความงาม เรายังเห็นเป็นเม็ดหยกอยู่นะครับ เม็ดหยกติดอยู่ในเนื้อพระนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยก เพื่อนสมาชิกดูนะครับ พระแท้ ก็ก็แท้อย่างนี้แหละครับเนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดนี้นะครับ เป็นเม็ด เห็นไหมครับนี่เม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดพระธาตุนะครับนี่ องค์นี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะนี่คือ ร่องรอยน้ำขมิ้นนะ ร่องรอยน้ำขมิ้น พิสูจน์ให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วนะครับองค์นี้ มีคนมาขอเปิดราคาพ่อใหญ่มหาองค์นี้นะครับ องค์นี้ เห็นพิสูจน์ในน้ำขมิ้นหักขนาดนี้เหลืองนี่โอ้โหขอเปิดราคาเลยเนี่ยครับเม็ดเหล็กไหลไฟดำเนี่ยใสเป็นเม็ดเป็นหยาดน้ำเลยนะเม็ดนี้นะเพื่อนๆคล้ายกับเม็ดพระธาตุนะครับ เนี่ยเป็นหยาดน้ำเลยนะครับ ดูแล้วเนี่ย ขนลุกขนพองเลยนะเพื่อนๆดูสิครับ เราเห็นเม็ดหยกด้วยนะครับนี่ เนี่ยเม็ดหยกเนี่ยเม็ดหยกนะครับเม็ดแดงเม็ดพระธาตุ เพื่อนๆดูแล้ว ก็ นี่แหละครับ เราคิดซิว่า พระแท้นี่แท้ที่องค์พระนะครับอย่าไปกังวลว่าพระนี่อยู่ในมือใคร อยู่ในมือเซียนหรือว่าอยู่ในมือชาวบ้านเห็นไหมครับนี่ ดูเนื้อสิครับ ก้อนมวลสารนี่ลอยเลยนะครับ ไม่ว่าจะดูจุดไหนยังไงนี่ ลึกซึ้ง สวยงามนี่เม็ดหยกนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเม็ดหยกนะครับนี่ ฝังอยู่ในเนื้อพระเรือนราง คาบ น้ำมันตังอิ๋ว นี่ก็เม็ดหยกนะครับ เม็ดเหล็กไหลไฟดำเนี่ยเม็ดหยกเม็ดเหล็กไหลไฟดำเรียกว่าองค์นี้นมวลสารลอยเลยนะครับ เราเห็นรอยปูไต่ไหมครับเนี่ย รอยปูไต่ เพื่อนๆดูเป็นไงครับ เนี่ย หยกเหลืองนะครับนี่ หินเหลืองสวยงามมากเลยนะครับ ภาษาพระก็เรียกว่าแก่มวลสารนะครับอย่างเงี้ย แก่มวลสาร ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนี่ร่องรอยการหลุดการแตก เห็นไหมตรงนี้ก็แตกนะพระยามหาก็เอาขมิ้นลงนะครับเนี่ย เราเห็นเรื่องเหลืองยังคราบขมิ้นติดอยู่นะครับ คราบขมิ้นยังติดอยู่ เห็นไหมครับในความงาม เพื่อนๆดูอย่างนี้แล้วแล้วก็ ศึกษาวิเคราะห์นะครับนี่เม็ดแดงเม็ดดำ ดูมวลสารลอยเลยนะครับองค์นี้เหมาะแล้วนะครับสมแล้วนะที่มี น้ำขมิ้นออกมาเหลืองนะครับองค์นี้ เห็นไหมครับ เป็นจุดๆเป็นก้อนๆนะเป็นเม็ดๆเป็นไตๆเลยนะนี่โบราณท่านว่าเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ลักษณะรอยปูไตก็เห็นชัดนะครับนี่ เนี่ยเป็นเม็ดเนี่ยนี่ เหมือนรอยปูไตเลยนะครับนี่เป็นเส้นเลยนะครับ เนี่ยตั้งที่เป็นก้อนมวลสารนะครับนี่ เนี่ยเราก็จะเห็นเม็ดหยกนะครับนี่ ฝังอยู่ในเนื้อพระ เราดูด้านข้างนะครับ นี่คือด้านข้าง ถ้าใครดูติดตามคลิปนี้พ่อใหญ่มหาจะเอาพระที่พิสูจน์ด้วยน้ำขมิ้นมาให้ดูนะครับ เพื่อนๆดู เม็ดนี้นะครับเม็ดพระธาตุ เพื่อนดูเม็ดหยกนะครับ หยกล้ำค่า มาอยู่ในเนื้อพระ ผสมลงในเนื้อพระนะนี่คือเม็ด เม็ดแดงนะครับ เศษอิฐพระซุ้มกอกำแพง เพื่อนๆดูนะครับ เราดูทุกจุดนะครับนี่ เนี่ยดูมุมด้านบน เพื่อนๆเห็นบ่อน้ำตาไหมครับนี่ แคลไซต์อนาคอไนต์ขึ้นปกคลุมเต็มเลยนะครับ สีขาวๆเมฆเล็ดนวลๆเหมือนผุยหิมะนั่นแหละครับ แคลไซต์อนาคอไนต์ นี่ก็เม็ดหยกอีกแล้วนะครับเจอเม็ดหยก ห้าหกเม็ดแล้วนะครับในองค์นี้ บ่อน้ำตา นี่ก็เม็ดหยกนะเพื่อนๆคือเขียวนี่นะครับ เม็ดหยกเม็ดเด็กไหลไฟดำนะครับนี่ เนี่ยเม็ดหยก เม็ดเด็กไหลไฟดำ ดูนะครับนี่ความงาม เราดูทุกจุดนะครับนี่ ดูเม็ดนี้นะครับเม็ดหยก หินพุทธคุณ หินหลักเมือง อยู่ครบนะครับ กลับมาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยดูเม็ดหยกเยอะเลยนะครับอยู่ด้านหน้านี่ เพื่อนสมาชิกท่านใดดูแล้วถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ